โอเคพี่ แชทหลังบ้านแบบสนั่นตอนเนี้ย
แชทน่าจะกำลังไหล
เนี่ยคาร์ดิแกนเห็นปะ
นะลูกค้า
แม่คาร์ดิแกนอ่ะหนูมีป้ายแพนด้ามีป้าย blue นะคะ ป้าย yellow ใครที่ชอบสไตล์ Pantone สีพื้นแล้วก็ไปโทนมินิมอลหวานๆหน่อยพี่สาวลองดูเป็นป้าย
ค่ะ อุ้ยสวยอ่ะ
แพนด้าได้แต่ถ้าใครชอบความสีสันฉูดฉาดลวดลายการ์ตูน แม่รอดูตัวนี
นี้่จ้ามาเลยตัวแรกแชะรูปไปหนึ่งที
ค่อยๆไป
<laughs>
ค่อยๆไปให้ลูกค้าค่อยๆซึมซับรีวิวลูกนี้ก่อน
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่วะตัวนี้เดี๋ยวเอาปักหมุดข้างบนออกแล้วนะ นะคะ
สวยว่ะ
LW20
ค่ะ
นะคะ
อุ้ย
อุ้ย
ฉันเห็นตัวแบบว่าลาย
LW20 ป้ายบูล็อตใหม่เหลือแค่ 3,400 บาทที่บอกจะตอนแรกจะเปิดกัน
ๆนี่
3,900 นะแม่
ใช่สวยมาก
ตอนแรกอันนี้ป้ายบูค่ะพี่ล็อตใหม่ล่าสุดหนู
ไอ้พลอยซูมเนื้อผ้าให้หน่อย
จะไม่ได้ราคาโปร 2,900 ถ้า 2,900 มันจะเป็นกระสอบล็อตเก่านะแม่
ดูเนื้อผ้า
นะคะอันนี้หนูเปิดล็อตใหม่ตู้ที่กำลังลงอยู่ข้างหลังให้เลยจ้ะนะคะราคานี้หนูจัดล็อตใหม่ให้ทั้งหมดเลย
โอ้โห โชว์สดจริง
3,400 คุณพี่นะคะไซส์ดีนะคะลูกค้าจ๋าไซส์ใหญ่อกใหญ่จำนวนก็อาจจะอยู่แค่หลักประมาณ 55-60 ตัวกว่า
ใช่ประมาณนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเนื้อผ้าโอ้โหไหมพรมผ้าแน่นไซส์ดีนะคะมันก็เลยอาจจะแบบลดหลั่นลงมาหน่อยเนาะเนี่ยโอ้โห
เนี่ย ไซส์ใหญ่ ความหนา
งานแบบลาย
รุ่นนี้จะไม่ออกผ้าล่องบางเลย
ใช่
นะคะรุ่นนี้ไม่ออกผ้าล่องบางเลย
ก็คือขายทำราคาอัพได้นะแม่นะรุ่นนี้
จะเป็นเนื้อประมาณนี้ทั้งหมดเลยลูกค้าเห็นปะจะเป็นเนื้อประมาณนี้ทั้งหมดเลยแล้วเน้นไซส์อกแบบดีอ่ะมาแบบสาวอวบอยากได้ใส่คลุมด้วยได้ไหมคะพี่แอดมินเบอร์ไหนดีแนะนำเนี่ยโอ้โหแม่ดูหนูใส่ยังใหญ่เลยอ่ะ
นี่ ดูดิสวยมากอุ้ย
หนูใส่ยังใหญ่เลยอ่ะพี่
อันนี้โคตรใหญ่อ่ะ
3,400 ป้ายบูค่ะใครจะเอารีวิวหนูส่งฟรีให้นะคอควาย20รีวิวคือลูกที่โชว์เลย
ใช่หนูหากระดุมแป๊บ
รีวิวคือลูกที่โชว์เลยกระดุมไม่ค่อยเสียด้วยจะบอกเพราะว่าเนื้อปานกลางไหมคะแม่เนื้อปานกลางไหมอ่ะ
นี่ ใช่กระดุมยังอยู่ดี
เนื้อประมาณนี้ลูกค้าลองดูตามรีวิวเลยก็ได้จ้ะ นะคะ
แอปพลอยดูไซส์
เนื้อประมาณนี้อุ้ยอันนี้เป็นแบบขนปรุยเนี่ยไซส์ใหญ่
ใช่ดูไซส์ ใช่
กระดุมเสียน้อยมาก
สาวๆก็ชอบใส่แบบไซส์แบบใหญ่ๆโอเวอร์อะไรแบบนี้นะลูกค้า
นะคะ เนี่ยลูกค้าดูดิ แม่ 3D
โอ้โห
ลูกค้างาน 3D เนื้อประมาณนี้ลูกค้าจ๋า40 โลพี่สาว40 กิโล 55-60 กว่าตัวนะเพราะว่า สายคนที่เล่นกระสอบนี้คือคนที่ชอบไซส์ใหญ่ค่ะ
ใช่
ชอบไซส์ใหญ่นะแม่
ชอบงานไซส์ใหญ่ งานลวดลายสีสัน
ลายดีผ้าเกรด
นะคะ เนี่ย ดูดิ
เอจึง
สวยมาก
เอจึงเอจึงใจ
ใช่ สุดๆ
อุ้ยอันนี้เป็นคอปกแป๊บนึงนะไม่ติดผ้าล่องบางแบบคาร์ดิแกนบางๆเลยตัวเองอันนี้จะไม่ติดคาร์ดิแกนบางเลยจะเป็นเนื้อประมาณนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่แล้ว
นะคะเนื้อประมาณแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมหนูใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะ
หาที่ใส่กระดุม
ลูกค้า รีวิวคอควาย
จ้ะ
20ลูกใหม่ B11 ค่ะอุ้ยพี่สีพื้นสวยมาก
เอาไปเลยลูกค้าดูสีชมพูดิ
พี่สาวถ้าติดสีพื้นแม่งเป็นงานเปีย
ชมพูแบบนมเย็นอะหวานมาก
ป้ายก็ feel เกาหลีเนี่ยแม่ดูไหม
น่ารักมากเลย
ป้ายก็ feel แบบงานเกาหลี งานเนี่ย feel นี้ลูกค้าอยากฝากตีฟูได้40โลตีฟู300บาท
ใช่อุ้ยคุ้ม
นะคะ 40โล 45โลตีฟู300ราคาเดียวกันหมดเลย
โอ้โหถ้าตีฟูมาหนูบอกเลยว่าโคตรโคตรฉ่ำ
อุ้ยเนี่ยลูกค้าดูดิเนี่ย feel สีพื้นก็จะเป็นงานเห็นปะถักใหญ่
อุ้ยอันนี้เก๋ว่ะ เฮ้ยตัวนี้เก๋อะสวยมากเลยอะ
กระดุมอลังการมาก
ใช่
ห้ามหายเลยนะกระดุมอะ
สวยมาก
<laughs> กระดุมห้ามหายเลยนะ
อุ้ยเก๋ว่ะ
50กว่าๆจนถึง60พี่เบอร์นี้ไซส์ใหญ่นะคะเบอร์ไซส์ใหญ่นะ
ค่ะ
อันนี้สวยมากพลอย
เบอร์อกใหญ่ นี่อุ๊ยกระดุม
อันนี้เป็นกระดุมหัวใจ
เออ
เวอร์กระดุมเวอร์
แล้วคอก็เป็นแบบเนี่ยน้องมุกมุกอย่างนี้ด้วย
เด็กถ้าลงตู้แล้วเดี๋ยวหนูไล่เปิดให้เลยค่ะพี่เพราะว่าตอนนี้ลงสดๆหน้าร้านเลยนะ
ใช่
ลงสดๆหน้าร้านเลยแม่
อุ้ยเพิ่งจะได้แค่ครึ่งทาง
อุ๊ยอันนี้เขาเป็นแบบ feel แต่งสองชั้นนะให้มันเหมือนแบบว่าเป็นแจ็คเก็ตยีนแล้วใส่คาร์ดิแกนคลุมยีนอีกทีหนึ่งแม่นะไอ้แจ็คเก็ตหนังเห็นปะอุ้ยเก๋
นี
ใส่ให้ดูก่อนเป็นไงวะ
่สีฟ้า
แล้วโทนสีอันนี้จะผู้ชายได้นะ
ใช่
ชายได้หญิงได้
ใช้ได้หญิงได้เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวนี้ผู้ชายแฟชั่นนะ
พี่ดูดิเห็นปะ เฮ้ยเป็น feel นี้ว่ะเท่
ชอบแต่งอะไรแบบนี้
ชายได้หญิงได้ค่ะเบอร์นี้พี่
อุ้ย
นะคะ
ของซาร่าค่ะแอดพลอย
เอา
นี่สวยด้วย
อุ้ยน้องวัวใส่เบบี้โมเทนนะน้องวัว ของซาร่าแม่
กำลังจะบอกว่าฟาร์มโชคชัย บิ๊กเมลเทน
ไม่เอาฟาร์มโชคชัย โอเค ลูกค้าล็อตล่าสุดเลยนะคะล็อตล่าสุดเลย
ใช่ ของเพิ่งลงจากตู้ด้านหลังนี่ด้านนี้เลยลูกค้า ของเพิ่งลงสดๆร้อนๆเลย งานโอเคงานสวยไซส์ดีใครที่ชอบงานไหมพรมสไตล์เนี้ยลูกค้าเล่นป้ายบูเลยนะ หนูแนะนำเลย เนี่ยดูไซส์ดิ สวยมาก
ตู้บูมีมาแค่ประมาณ20กว่ารายการ
จ้ะ
20กว่ารายการพี่
มาน้อยรายการมาน้อย
เอาแบบเต็มคันตู้เต็มคันรถ
คือต้องบอกว่าเอารายการที่ลูกค้าขอจริงๆ รอจริงๆมาให้เลยนะคะอุ๊ยอยู่ไหนวะกระดุม
นี่ หน้าร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7จ้ะพี่
ใช่แล้ว
เสื้อขาวแฟชั่นวันนี้ขาวแฟชั่นยังไม่ได้เปิดนะคะแต่ว่ามีของพี่
อุ๊ย
ทักหาหลังบ้านได้นะทักขอดูรีวิวที่หลังบ้านได้เลยกับแอดมินนะจ๊ะ
น่ารักอ่ะ ใช่จ้ะ
ทักขอได้เลยพี่สาวมี
วิอันนี้เก๋ว่ะเป็น feel แบบว่าเป็น
ขาวแฟชั่น
hood แบบนี้
ขาวแฟชั่นนี่มีทั้งตัวเวียดนาม มีตัวนี่ลาม เวียดนามมี
เฮ้ยอันนี้กระดุมสวย
แพนด้ายังไม่หมด
ใช่
เนาะแล้วก็มีบูด้วยนี่ตู้เนี้ยบูก็เหมือนจะได้ติดมาด้วยพี่
ยังมี วิอันนี้เป็น feel แบบ
อุ้ยไซส์ใหญ่
แต่งยีนมาเก๋ว่ะ
เนี่ย ให้ดูครบทุกตัวเลยนะ ลูกค้าไม่มีตัวไหนเสียแล้วต้องทิ้งเลยอะลูกค้าสภาพดีมาก นะคะตัวนี้เบอร์นี้คือความพรีเมียม ซ่อมน้อยสวย
ใช่
ทำราคาได้ไซส์ใหญ่อกใหญ่แน่ใครจะเอานะ รหัสด้านบนเลยคอควาย20ลูกใหม่ B11